อายุ 58 พรรษา 38 องค์ประเดิมเป็นต่อเนื่องพระสงฆ์จะเป็นลำดับแรก อาจจะขึ้นทางบันไดด้านหน้าศาลาใหญ่ แล้วก็ลงด้านซ้ายหรือขวามือนะครับ แล้วขึ้นหลังอุโบสถ ขึ้นมาแล้วจะลงด้านซ้ายด้านขวามือของเราแต่ละคนครับ ดังนั้นก็ท่านผู้ใดที่ดูแล้วขึ้นไม่ไหว ก็ขอให้วางดอกไม้จันทน์ที่ชั้นล่างนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ ท่านเจ้าอาวาสท่านคิดไว้อย่างรอบคอบ รอบด้าน แล้วก็เนี่ยรอบคอบรอบด้านนะครับ ก็จะมีผู้คอยประคองนะครับ วัฒนธรรมคอยดูแลพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ ในการขึ้นเพราะไม่มีราวนะครับ เพราะเขาสร้างตามโบราณของขอม ขอมนี่ก็ได้รับอิทธิพลมา ก็สมัยนั้นสถาปัตยกรรมนี่มันจะไม่มีราว ถ้าวิศวกรรมจากราวจะมีราวให้จับ อันนี้ไม่มีราว เพราะฉะนั้นก็ขอได้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เราได้วางดอกไม้จันทน์ จะมีตู้นะครับเป็นธรรมเนียมนะครับ ตู้ชำระหนี้สงฆ์ ซึ่งคนมอญถือเป็นเครื่องใหญ่ ให้นำปัจจัยเตรียมพร้อมนะครับ ที่จะร่วมในการถวายดอกไม้จันทน์ เมื่อเราหยิบดอกไม้จันทน์แล้วก็จะมีตู้อยู่ข้างๆ แล้วเราก็หย่อนปัจจัยนะครับ ตามกำลังศรัทธา เพื่อเป็นการชี้วัดว่าญาติโยมมากันกี่ท่าน ลูกหลานมากันกี่คน เจ้าอาวาสจะได้จดและก็จำวันนี้เป็นสำคัญ อดีตนี้ก็ต้องจำ จึงจะกำหนดเป็นปัจจุบันได้ยิ่งใหญ่นะครับ ถัดจากนี้นะครับก็อีกสัก 2-3 นาทีก็ผมจะได้เชิญประวัติโดยย่อพอสังเขป จากนั้นก็จะได้เข้าสู่พิธีในเวลาไม่เกิน 16 นาฬิกา 19 นาทีนะครับ ก็เวลาก็เลิกแล้วกัน เพราะว่าองค์พระมหาสมโภชนี่ท่านเป็นพระที่มี นี่ก็ไปเรียนไป เรียกว่าไปสักยันต์ที่ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนสุนทร ท่านเกิดตำบลบางแก้ว แต่คนละคลอง แต่มองไปก็รู้แล้วว่าแต่ละองค์นั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็เรียกว่ามีตำนาน มีความเป็นมา มีภูมิหลัง จุดเด่นของทั้งคู่เกิดที่ตำบลบางแก้ว รู้จักกันตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนะครับ แสดงว่าตอนนี้ท่านก็ยังเป็นหนุ่ม อายุ 58 พระมหาสมโภชน์ กุศโล ท่านเป็นด็อกเตอร์ ก็ขยัน เรียนจบนักธรรมชั้นเอก เปรียญธรรม 4 ประโยค ส่วนท่านเจ้าคุณที่ท่านมองดูแล้วว่า อาตมาเนี่ยก็ต้องเรียนสายเวทมนต์คาถา จึงจะรักษาพระศาสนาเป็นกำลังสำคัญ นี่ก็เกิดตำบลบาง อาจจะรกแต่ใจท่านสะอาด ผมเคยเข้าไปแล้วหาไม่เจอเลย หลวงพ่อนี่วางค่ายกลไว้ครบถ้วนกระบวนยุทธ พระที่มีครูบาอาจารย์นี่ท่านไม่ได้ พูดแต่ละคำจำได้หมด สมเด็จวัฒนะก็ชม หลวงพ่อพระพรหมดิลกก็ชื่นชอบ ท่านก็ชื่นใจวันนี้หลวงพ่อมา สมเด็จวัฒนะก็ชม หลวงพ่อพระพรหมดิลกก็ชื่นชอบ ท่านก็ชื่นใจวันนี้หลวงพ่อมา โดยย่อพอสังเขป วัยรุ่น เพราะนั้นก็ขอให้เป็นตำนานนิรันดรนะครับ วงปี่พาทย์ วงมงคลศิลป์บัดนี้นะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีอันจะมีขึ้นในวันนี้นะครับ กับผมขอประทานกราบถวายพระเดชพระคุณองค์ผู้เป็นประธาน หลวงพ่อพระพรหมดิลก องค์ผู้เป็นประธานสถิตณวัดสัมพยาพระรามหลวง และพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรานุวัตร เจ้าคณะรองทั้งสอง รองสมเด็จสถิตณวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร กราบผ่านไปยังท่านผู้ทรงนะครับ วงปี่พาทย์ วงมงคลศิลป์บัดนี้นะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีอันจะมีขึ้นในวันนี้นะครับ
ประธานภาพหนึ่งไปนะครับ
คุณโนประธาน
ไตรธรรม
ถวายพระเดชพระ
ทาน
องค์ผู้เป็นประธาน
ไกร
หลวงพ่อพระ
คุณเชี่ยวชาญกุล
องค์ผู้เป็นประธานสถิตณวัดสัพยาพระรามหลวงและพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรานุวัตร
เมื่อวันที่
เจ้าคณะรองคณะสงฆ์รองสมเด็จสถิตณวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร
โดยพระครูธรรมวิธานปรีชา
จาก ทางไปยังท่านผู้สงฆ์
ปีโต
นะครับ ยกเพลงชาติมงคลศิลป์บัดนี้นะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธี อันจะมีขึ้นในวันนี้นะครับ